สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องยามแลง สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนคนครับ หลังจาก คนปูพี่น้อง พาพี่น้องมาก ลาบปูกินครับ นี่บาดไปไปเบื่อนะพี่น้อง ลักไปปะนะยันได้ไปนั่งมันได้บู ว่าจะลาบปูปะนะมื้อเนี่ย ไปเบิ่งกันครับ นี่พี่น้องเอ้ยครับ คนมาบางคนแรงพี่น้อง คนมามาติดลาบ ครับเพิ่นติดลาบได้เราจังแต่เบิ่งกันครับ นี่ก็มาเอามาแล้วก็บ่ทันได้ลวกหรอกครับพี่น้อง ผักกระเดาครับ บ่ทันได้ลวกอยู่ ครับหม้อข้าวก็ลงข้างข้างหม้อข้าวสุกแล้วพี่น้องยังสิลวกครับข้าวครับ อันนี้ เพิ่นเฮ็ดจังไดจังแต่เบิ่งกันครับ
แกะเอามัน
สิแก้วมันปะนะเนาะ เพิ่นแกะนั่นพี่น้องจังเบิ่งครับ แก้วมันมันพี่น้อง
เคี่ยวมันมัน
ดองนี่สิไปดองไม่ไปตำครับ
เอามาใส่นะ บ่ตำตำแต่อันนี้พอ
บ่ตำสิ ไปดำ ดองบ่ตำมันสิตำตั้งแต่เออเพิ่นพี่น้องนะ
อืม
สิตำแต่เออมันตัวนี้ครับ
ดองถิ่ม
ดองเดียวถิ่มพี่น้อง เอาฟองไก่ออกพี่น้องเอ้ยครับ
อืม
สดๆเลยพี่น้อง เลี้ยงเออเฮอเลยพี่น้องเอ้ยครับ
มัน
มันสิลาบปูปะนะ มันปูบนมันมัน
เอ๊ะเดี๋ยวจังเบิ่งอีก
เอา ตั้งแต่เบิ่งกันเรื่อยๆบัดแล้วมันพี่น้องครับคือยังการวิธีเฮ็ดครับก็คือยังเพิ่นสิลอกแกะเอาดอง เคี่ยวเอามันมันเคี่ยวมันปูพี่น้อง
เคี่ยวมัน เอิกมันก็ตำ
เอิกมันนี่สิจะตำใส่กันครับตัวนี้แล้วพี่น้องนะครับนี่คือยังเขาเคี่ยวได้น้อยนึงครับ
อืมมันก็เคลียร์มันก็เคลียร์
เดี๋ยวมันก็เคี่ยวพี่น้อง มันก็ขุดเอาครับ แต่ว่าตัวนี้สิไปให้หนูมื้อเช้าพี่น้อง เพราะว่าหนูมีเลี้ยงอยู่ตัวนึงครับหนู
บ่ขาว
ไว้ใส่แม่พันธุ์ นี่ก็สิเอาเลยแล้วก็จังสิ
แล้วก็สิตำเอิก
ตำตำตัวนี้พี่น้อง
แค่ออกกัน
ตำตัวนี้ใส่กันครับ ตำใส่ตัวนี้แต่มันจะออกมาเป็นเนี่ยเดี๋ยวจังแต่เบิ่มกันครับ
อืม ตำเอาน้ำ อืม
ว่าจะเป็นไง แต่ตัวนี้คือขาดบ่ได้พี่น้องคำว่าลาบครับ คือยังใบเบอร์ขาดบ่ได้ ลาบต้องมีใบเบอร์พี่น้อง ถ้าบ่มีใบเบอร์นี่เป็นป่นครับ เอาจังแต่เบิ่มกันไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องหลังจากที่เรากำลังแกะปูอยู่เพื่อนนะ ท่านนี้เขาก็จะลวกผักถาครับ หลังจากปรุงหม้อเขาแล้ว ลวกผักตัวนี้แล้วเขาก็จะลวกผักกระเดาต่อพี่น้อง พอปรุงแล้วเขาก็จะลวกผักกระเดาต่อแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเกลือหยอดจังหน่อยครับ ก่อนจะปรุงพี่น้อง เดี๋ยวผักกระเดาลงกันเนาะ จักเพิ่นสิต้มเพิ่นสิลวกหรอกครับ เพิ่นว่าคนใจฮ้อนลวกบ่ได้เลยผักกระเดาเนี่ย มันขมบ่นะ อันนี้ก็ย่านคืออยู่พี่น้องเอ้ยย่านขมอยู่ครับ
เอา
ลวกหลายไปเลยครับเราลวกก็มีละลวกหลายมันขม เนื้อมาใส่ทำไม
อืมก็เอาน้ำใส่แช่ไว้ตัว โอ้ยบอกว่าให้ตักน้ำก่อน อ่ะ
น้ำ
เอาลงไป
น้ำแซงมาแล้วพี่น้องนะครับมันจะบุขมครับ ใส่น้ำแช่ไว้ครับ
ตั้งไว้หั่นละ
คันบ่ใส่น้ำแช่ไว้นี่มันจะขมครับ
แช่ไว้แล้ว
ผมยังว่ากินไม่ได้บ่เลยพี่น้อง อันนี้อยู่กับพ้นลวกครับถ้าคนลวกขมนี่ขมครับ ไฟก็แดงครึ่งพี่น้องเอ้ยครับ นี่คือยังเฮาแช่น้ำไว้พี่น้อง แช่น้ำไว้บ่ให้มันล้างออกจักหน่อยครับ อันนี้คือลวกแล้วได้พี่น้องนะครับลวกบ่หลายบ่โดนครับถ้าลวกโดนบ่ได้มันสิสุกพี่น้อง ลวกถ้าเม็ดจำนึงเฮามาแช่น้ำไว้ก่อนครับ เอา จังสิขมบ่ขมก็จังไปเทียมกันครับอันเนี้ย รอข้าวนึงครับรอที่เฮา แกะปูแล้วพี่น้องแกะปูแล้วก็จังสิมาอูครับ อูมาตำตำแล้วจังสิอูพี่น้อง นี่ก็แกะต่อแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ผมแกะต่อแกะปูครับ แกะได้มาหลายเติบแล้วครับ เหลืองก็เห่อเลยครับปานพระ อันนี้ก็หลายๆนะครับพี่น้องบ่ทันแล้วครับ แกงไปเรื่อยครับพี่น้อง พี่น้องหลังจากเขาแกงแล้วเขาจะมาตำนะครับ ตำจนว่ามันมุนหมดพี่น้องจังว่าปั่นน้ำมันอีกทีนึงครับ พอตัวนี้มันจะเป็นเนื้อได้เป็นหนังนะครับตัวนี้เนื้อมันจะหลายครับ ตัวนี้จะเป็นมันตัวนี้จะเป็นเนื้อครับ จะไปเข้ากันเองครับ ตำไปเรื่อยจังเบิ่งกันครับ พี่น้องหลังจากเขาตำแล้วเขาจะนำหยอดจักหน่อยครับ น้ำที่เขาเตรียมไว้อย่างดีป่ะนะพี่น้อง มันผงใส่ตาซะล่ะ ยังขึ้นรูป รูปสากอยู่พี่น้อง
โอ้ย รูปแต่มัน
เอามือตัวปะนะ เอาแต่เดี๋ยวมือปั่นเก่าละพี่น้อง
ใส่มือเนาะ
เอาเส้นนี่ พี่น้องเอ้ยอยู่ให้กินแบบผู้โดยสารเฮาครับ ใส่มือสิล่ะ ปั่นออกกันจะมาเทใส่หนังเลยตัว บ่มีเกียงปั่นพี่น้องต้องเอามือปั่นครับ ขี่มือเนี่ยก็เข้มตึมกันนะพี่น้อง
เห็นว่ากำลังดีอยู่ดอก
เอาไปเทลงมาเลยนะ พี่น้องเออมีแต่มันมันครับ มีเนื้อแน่ลงไปแกงกันครับ นี่พอตอนเฮากรองแล้วเฮาก็จะเอาตัวนี้มาใส่ได้พี่น้องนะ
แกมก็บ่ให้มันลงดอก บ่มันใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ใส่เดี๋ยวตัวนี้
มาใส่พุ่นพุ่นจะเอาไปข้างพุ่นจังค่อยเอาใส่
ข้างตัวนี้สุกก่อนเดี๋ยวใส่พอนะ ก็ให้หมอนเดือดก็ยังเอาใส่แน่
ใส่ได้
จะได้บ่เป็นหยังบ่ได้พี่น้องเอาใส่สั่นใส่
อย่าเทบึ่มลงไปหามันมีขี้ดิน
ปูมันก็มีดินตัวนี่ปูเนาะ
อืมก็ยังได้ถิ่มก็ยังดี
เอาละให้พอแล้วไปแจ้งเสเบอร์มันกันตัวมันฟดครับ
มันสิเอานี่ลง
ครับพี่น้องหลังจากตัวนี้เดือดแล้วครับเข้าตัวตัวนี้ลงเลยพี่น้องนะ ต้องใส่กันให้สมกันครับ ปานทอดไข่พี่น้องเอ้ย
มันมันเดือดอีกกัน
งมเดือดก่อนพะนะ
เดี๋ยวมันก็เป็นดอกตัว
อ๋อ
มันไป
จังแต่เบิ่งกันตอนสุกแล้วพี่น้องนะ ครับพี่น้องหลังจากเขาจะโอ้เต็มสุกเต็มที่แล้วครับ ปานทอดไข่คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยครับ ดอกไผ่ดอกมันมันนี่เขาก็ได้ไป
ไปปล่อยให้มันเย็น
น้ำมันน้ำมันไหลได้นี่ น้ำมันไหลก็บ่ปล่อยน้ำมัน
บ่หลายดอกเอาอันนั้นอันนี้ใส่ก็พอแล้ว
เอาให้น้ำบกจังหน่อยก็บ่ต้องปิดฝา
เอ้ ย
ให้มันเจนแขนมันเนาะคือจังลาบไก่นี่ไหมเทียคือลาบไก่นี่ไหม
อันนี้ นี่ละมันน่าแซ่บ
เอาให้น้ำบกจังหน่อยก่อน เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
กำลังรอถ่ายน้ำบกครับน้ำบกจังหน่อยก่อนพี่น้อง เราจะมาปรุงครับ มันนี้ก็ยังเคียงปรุงที่เราเตรียมไว้พี่น้อง มีพริกแน่เกลือแน่มีหอมนะครับ นี่ข้าวคั่วแล้วพี่น้องนะครับ ถ้าใส่ตัวหอมตัวนี้นี่เป็นป่นพี่น้อง ครับมันจะเกิดกลิ่นปูจักหน่อยหินๆครับแต่ว่าถ้าตัวนี้ลงปั๊บกลิ่นปูสิหายได้พี่น้องครับ บีบน้ำบักน้ำจักหน้อยหนึ่งนี่สิกลิ่นปูสิหายแวบเลยพี่น้อง เอาจังแต่มาปรุงกันได้อพี่น้องนะครับว่าเขาจะปรุงแบบไหนครับ ปรุงมาแล้วพนะก็ต้องสิมากพนะ หลังจากเขาปรุงมาแล้วได้อพี่น้องนะครับก็ต้องอายหวดครับให้มันเย็นก่อนพนะจังสิปรุงมันถึงปรุง
มันก็เย็นตัวมันจังปรุงได้ข้าวขวนก็เป็นอันนั้นตัว
คันปรุงเลยนี่มันก็ เป็นป่นกันนะพี่น้องครับเอาถาก็เดียวกันครับพี่น้อง ถาเบิ่งก่อนครับ อ๋อพี่น้องครับหลังจากที่เรา เย็นแล้วก็มาเนี่ยมา
เจีย
คั่วแล้วครับ เขียงหน่อยนึงครับ พริกลงตับมะเขือเป็นว่า
นี่แหละ หลายหลายมันบ่แซ่บ
หน้าลงกินน้อยพี่น้อง อีกหน้าลงเพียงเดียวก็พอแล้ว
อันนี้หอมกับอัน
หอมมันกันเลย
เบอร์
เป็นว่าบ่อยคนดูพี่น้องลงทีเดียวจังคนทีเดียวครับถ้าลงดูหลายมันติดเน่า เอาหัวลงนี่พี่น้อง
หาตุ่มตุ่ม
จังน้อยจะเป็นลาบไก่เลยพี่น้องเอ้ยครับมึงตดเลี้ยงก็คือเลยพี่น้องครับปั่นไก่มันครับ บีบน้ำลงเปียงนึงพี่น้อง พอแล้วครับเนี่ยเอาพอถอกัน
โอ้ยจำ
จามบัดนะ ถือกินบักพริกก็จามพี่น้องเอ้ยครับ ให้ตัวประจามได้ถ้วยได้กินพี่น้อง
โอ้ยหูอยู่ดอก
<laughs> เอา
ส่วน
เริ่มเข้ากันแล้วครับ
โอ้ย
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับบ่แล้วหรอกผมว่า
เอาไปเงี้ย
ปานลาบไก่แล้วบัดนี้เนาะแกะน้ำตุ้นน้ำตุ้นแล้วครับ อันนี้บ่ถนัดพี่น้องเอานี่นะครับ
แม่นลูก นี่มันไง
อุ้ยปานลาบไก่พี่น้อง <laughs> ลาบไก่ก็บ่แซ่บปานนี้ครับ เอาจังแต่มากินนำกันมื้อนี้ครับ พี่น้องเอ้ยลาบแล้วแล้วครับมื้อนี้เอิ้นอีแม่ก่อนมากินน้ำลวกผักกับพ่อลวกผักพี่น้อง
กินลาบปูเด้อนี่
กินลาบปูปะนะ กินทอดแต่ของกินแซ่บๆโดนๆนี่กินนึงอีแม่ก่อนมาคัดตะบาดลันตาเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเด้อมาเด้อไปสิกินนะ
<laughs> เอามากินนำกันครับสุขุทุกคนนะพี่น้องนะ
อาซิมันกันน่ะเป็นจะ
มึงกันนะ
ถือดาวะเอาใหญ่ๆเลย
สิมึง มาเด้อไปสิกินนะ
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับปากดอกปะนะ
โอ้แซ่บ
ผู้บ่แซ่บตั้งแต่กินแล้วมันว่า
บอกสมมา
<laughs> มามาสุขุทุกคนพี่น้อง
ผสมอีกดิ
อืมเค็ม
ปานลาบไก่ล่ะมันเข้มติ <laughs> แล้วมันจางเนาะ ปากหนากับปากบ่หนาพี่น้อง เอามากินนำกันครับทุกคนทุกคนเด้ออีปออีแม่
มามา
ตั้งข้างน้อยบ่ล่ะอีปอตัวอีแม่ต้องไหลบ่ล่ะ
ได้ละพญทุนน่ะ
มามา ทุกผู้ทุกคนครับ
เด้อพญทุนกับแม่ท้องไหลอ่ะ
กินข้าวมันเยอะบ่นะ
อ่า
อืม
เค็มเป็นตัวเอา
อืม
เข้มหาดใส่อะ
อืม ว่ามันบ่เค็มนะซิม
เอา มากินนำกันพี่น้อง เอากินเต็มกันเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ครับ
เอาแบนมาจะใส่
พักแบนมาตัวนั้น
อ่าไปเลย
ตาไปแบนตัวพักแบนตาไปแบนตัว
อ๋อ
ล้างใส่น้ำแข็ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนครับ กินข้าวแลงกันมื้อนี้ลาบปูกันนะ
แบบ
ลาบปูปันลาบไก่ล่ะครับ
เอาถุง
ได้หลายอยู่จ้ะ
เลยพอได้มาลาบนี่ล่ะ
บอกคือได้หลายแต่หู ธรรมดาทำไม่ได้หลายก็ <laughs> บ่ได้ปานนี้หรอก
ลาบบ่ได้หลายเลยสิเป็นหลักออก <laughs> เป็นหลักขุดเอาเนาะ ลาบปูเด้อพี่น้องนะ มันมันก็เดาจางๆได้บ้างนะ
กำลังจำแจ้วนี่ล่ะ ท้องเสียงมันบ่ออกเนาะ
บ่เคย
ว่ามันเสียงพญายภาพ
อืม
มันคือบ่แม่นเสียงพญายภาพมันเสียงผู้ใด
โอ้ยปลาลาบไก่พี่น้อง
แล้วว่าไปกินอยู่ไสเดี๋ยวเฮียนใดเดี๋ยวนี้ดอก
เออ ตัวไปหา
จื้อจื้อบ่ได้ จำเสียงบ่ได้เลยเสียง
นี่พอจำเสียงมันเลยพอเอ้ย
มาเด้อพ่อกับแม่ให้กินข้าวลาบปูผักกระเดา
นะ
พักกระเดากันลวกบกขมยังแม่ตำรวจ รวยๆอยู่
เอาแฟนเอาแฟน
เขาเขาเห็นหยัง กำลังคุยอย่างนี้ล่ะก็จะว่าหลับกูวางเลย
<laughs>
ในใจกูก็คิดอยู่มันต้องไปก้นห้องกูวาง
อ่า
ธรรมดาไป
อืม เบื่อหลวกพักกระเดาก็ยังจางเลยเดี๋ยวจ้ะ
ไม่ได้
ว่าหนูนี่ตัว
อืมนี่ได้สอนนะ
หวานตัว
หัวยันของตอนของ ต้นไหนผักกระเดา
อืม ต้นหน้าหน่อย
น้อยปีหรือน้อยแดง
หน่อยคม
ต่อไปหยัง
ก็ไป
เขาหา
ก็ไปเอาไปเรื่องให้มันว่าไปลวกเอานะ นี่น่าไอเตี๋ยอยู่หน้าไม่ปังหน้าไม่ปัง บ่ได้เตี๋ย
เอเจอยู่
จะว่ายากหยัง
เอเจอยู่
อืมมันได้ซื้อกิน
แต่ว่าอืมมันบ่แซ่บร่วงเขา
เออ
มันขม
ไม่ได้ขวา
อ๋อ ของเขาของผู้ลวกเป็นบ่ขม
อืมหลายถิ่มเลยเนี่ย อืม
พวกผมมากินนี่ก็กระเดานะ
กินไปเรื่อยๆครับ
มันขมแล้วก็มากิน
เอากินเป็นไปเรื่อยๆครับ
เอาก็มัด
หมดนั่นอืม
บ่ บ่ไม่กองตุ้ยผักบ่ แซ่บหลายครับอันนี้ก็เรื่องสวยป้อพี่น้อง
จะน้ำหมดหมด
หลังจากเขากินเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเมนูรสเด็ดพี่น้อง ลาบปูปะน้ำมือเนี่ยครับ เอากินอันนี้อยู่ในกินบ้านเฮาอยู่ที่สามเฮาพี่น้องเขาก็หมดกองพี่น้อง เหลือแต่กองเปล่าพี่น้องเอ้ยมักหลายลาบปูนี่แซ่บบ่ตัวเนี้ยครับ ผักก็มีผักกระเดาแน่ผักขมแน่ล่ะพี่น้อง ลวกผักครับ
แซ่บตัวเนาะหุ่นฟักแวน
เอาแควน
แซ่บตัวเนี่ยแซ่บเนาะผักกระเดา
แนวแซ่บ
ลาบปูนี่พูดปุ้ยอีกแล้วไม่ใช่กวาง
หุ่น
หมด
<laughs> แนวมักปะนะ เอ้า
เออกินน้ำกัน
ขึ้นพอกินด้วย
นี่แหละวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาพี่น้องครับนี่นะอยู่ในกินกับเป็นพี่น้องมากินน้ำครับ
เกาหลีมันอยู่ใส่ ที่นั่นน่ะเนาะ
ตักไปส่งพี่น้องร้อนๆนี่ผู้ละ
กิน
ถ้วยละหยังล่ะครับเพราะได้อยู่ได้กินน้ำกันครับเอา
เอาผักใส่เต็ม
ไปกินน้ำไหม
แล้วมื้อนี้กินข้าวแลงมื้อนี้ก็ อิ่มแล้วก็ติด เงียนมาขอเราพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดครับขามปีกับ หลายปีแล้วพี่น้องครับเอา ถึงน้อยติพยายามหนูครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องๆกันพี่น้องมื้อสอบบอลไหมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
ยกเลย